อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม YULGANG Global นะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับสิ่งที่ควรรู้นะครับผมก่อนเล่นเกมนี้นะครับมันมีอะไรบ้างเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยยังงงงวยเลยงงงวยหลายอย่างว่ามันเป็นยังไงมันเป็น NFT หรือเปล่าระบบมันมีอะไรยังไงบ้างผมก็จะมาอธิบายเท่าที่พอจะนึกออกแล้วกันนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมยังไงก็ฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบเติมเงินเกมนะครับยังไงผมฝากร้านเติมเกม RICHMAN SHOP ไว้ด้วยนะครับเติมถูกเติมไวนะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสนใจเติมเงินเกมไหนนะครับกดลิงก์ด้านใต้ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเรามา เริ่มกันเลยนะครับผม อันนี้เนี่ยนะครับผมปล่อย auto ไว้นะครับผมซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็มักจะแบบว่าเฮ้ย เกมมันมี auto หรือเปล่าพี่แน่นอนนะครับเกมสมัยนี้ส่วนใหญ่มันมี auto อยู่แล้วนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันที่วิธีการเอ่อการเดินก่อนเกมนี้เนี่ยนะครับผมก็ มันสามารถเดินแบบ ดับเบิลยู เอ เอส ดี ได้เห็นไหมครับผมเล่นผ่านโปรแกรม Emulator นะครับผม อ่าต้องบอกก่อนนะเล่นผ่าน Emulator ไม่ว่าจะเป็น Nox แอล ดี Player BlueStack Mumu หรืออะไรก็แล้วแต่บลาบลาบลาทั้งหลายอ่ะมันก็ถ้าคุณคุณโหลดได้แล้วก็เล่นได้ไม่กระตุกอ่ะแล้วแต่คอมแล้วแต่เครื่องมันไม่เหมือนกันนะครับผมเอ่อถ้าเกิดว่าอย่างผมอย่างเงี้ยผมอ่ะเวลาใช้แล้วมันถูกจริตกับ BlueStack ส่วนใหญ่ BlueStack เวลาผมใช้เล่นมันจะลื่นนะครับอันนี้คือในคอมของผมนะแต่ถ้าเกิดว่าคนอื่นใช้มันก็อาจจะไม่ลื่นก็ได้นะครับผมเออผมก็ไม่ได้ไปปรับอะไรกับมันทั้งนั้นอ่ะเพียงแต่ว่าเราพยายามหาโปรแกรม Emulator ที่มันเข้ากันกับเราได้นะครับผมก็แค่นั้นเองง่ายๆนะครับโอเคนะครับ ดับเบิลยู เอ เอส ดี เนี่ยสามารถเดินได้นะครับแล้วก็มีตรงนี้ครับไอ้คำว่าโกรธเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเออผมอธิบายก่อนเลยเนี่ยมีหลายคนแบบถามเยอะว่าพี่มันเอาไว้ทำอะไรมันเหมือนแปลงร่างอ่ะแต่ว่าเอาง่ายๆว่าโกรธเนี่ยสำคัญนะครับเมื่อเรา ตีหรือโจมตีมันครบหนึ่งร้อยเนี่ยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับเห็นเขาว่ามันจะได้มังกรนะซึ่งผมก็ยังไม่ได้แต่ตอนนี้มันเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วเดี๋ยวถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงก็เดี๋ยวก็รู้กันนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผม stream ก็คงจะรู้นะครับต่อมานะครับผม เรามาดูอีกนะครับหลายๆคนมักก็ถามว่าเติมเงินแพ็คไหนคุ้มพี่ เราจะเติมอะไรดีวะพี่มันถึงจะคุ้ม นะครับอ่ะคุณก็เข้ามาเลยครับจริงๆมันจะมีไอ้แพ็คที่มันเป็นแบบว่าเติมเงินครั้งแรก นะครับเออซึ่งของผมมันก็หายไปแล้วอะนะครับ ไอเติมเงินครั้งแรกอะนะครับผมเนี่ยเติมอันนี้ก็ได้บัตรบัตรเลือดเดือดเนี่ยนะครับผมซึ่งมันสามสิบห้าบาทครับสิ่งที่คุณได้เนี่ยเนี่ยคุณก็จะได้เนี่ยนะครับผมเห็นไหมหนึ่งร้อยยี่สิบตำลึงทันทีได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับผมสะสมรายวันสองชั่วโมงเนี่ยนะครับ อี เอ็น เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็คือตรงนี้นะครับผมเป็นเวลาเจ็ดวัน สามสิบห้าบาทนะครับแล้วคุณก็รับไอ้แพ็คที่แบบว่าเติมเงินครั้งแรกไปด้วยนะครับมันก็ได้ของเพิ่มมาอีกนิดหน่อยก็เอาง่ายๆว่าสามสิบห้าบาทส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับไอ้พวกบัตรเดือนไอ้พวกบัตรอิสระนะครับแพ็กเกจของขวัญพวกนี้แล้วแต่คุณแล้วนะครับว่า ว่าคุณจะเติมไม่เติมแต่เอาง่ายๆว่ามึงเติมสามสิบห้าบาทก็พอแล้วแต่ถ้าเกิดว่าใครเติมมากกว่านั้นก็ก็ได้อย่างผมเองก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันมันมันสนุกอ่ะ ผมก็อาจจะเติมมากกว่านั้นครับเออแค่นั้นเองนะครับ ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก โอเคนะครับต่อมานะครับผมต่อมา ต่อมานะครับเราจะมาดูในส่วนของอืม เดี๋ยวแป๊บนึงนะมีคนแม่งวิ่งมาอันนี้เนี่ย อ่ะ channel ก่อนเลยแล้วกันนะผมก็จะโดดไปโดดมาแล้วกันนะแล้วแต่ว่าผมจะนึกอะไรออกนะครับ channel มีหลายคนถามว่าเฮ้ยพี่แนวมันเป็นยังไง มันมี channel แบบ พี เค ก็คือฟรี พี เค ครับแล้วก็ channel หนึ่ง สองเนี่ยก็เป็นแนวทั่วไปปกติก็คือตีกันไม่ได้แต่ถ้าใครมาเนี่ยตะลุมบอลเนี่ยนะครับผมจริงคะแนนตะลุมบอลเนี่ยก็คือหมายความว่าเป็นแนว พี เค อย่างผมตอนนี้ผมอยู่ในแนว พี เค เพราะว่าในแนวธรรมดาไอ้เหี้ยคนแม่งเยอะจัดเลยครับผมแบบจัดๆเลยดังนั้นเนี่ย ก็ถ้าใครที่มีของพอตัวหน่อยก็มาอยู่แนวเนี้ยนะครับมันก็จะดีกว่า อี เอ็กซ์ พี ก็จะได้รัวๆเพิ่มขึ้นนะครับและมันมีวิธีบอทที่วิ่งกลับมาจุดเดิมด้วยนะครับหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับปกติแล้วเนี่ยบอทเนี่ยคุณเห็นไหมทางขวาเนี่ยนะครับ เอ่อทางขวาจอสุดเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันมีคำว่าบอทอยู่ใช่ไหมแต่ว่าคุณอาจจะมองไม่เห็นมันผมเอาเมาส์ขึ้นมาก่อน cursor ปึ๊บ นี่นี่นี่เมาส์มาแล้วเห็นไหมครับนี่ คุณเห็นตรงนี้ไหมที่มันเขียนว่าบอทอยู่เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณบอทอย่างเงี้ยเวลาคุณตายมันจะไม่วิ่งกลับมาแต่ถ้าเกิดว่าคุณกดทางซ้ายบนนะครับแล้วก็กดที่คำว่าตั้งค่า แล้วก็เข้าที่ตั้งค่าบอทนะครับแล้วก็คือกดที่เริ่มปล่อยบอทขั้นสูงปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นอย่างนี้ อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามันมีอย่างเงี้ยเกิดขึ้นมาเนี่ยคุณก็จะเอ่อ วิ่งกลับมาที่เดิมเวลาคุณตายปุ๊บมันก็จะวิ่งกลับมาที่เดิมวิ่งกลับมาตรงเนี้ยตลอดเลยวิ่งกลับมาตรงเนี้ยอย่างเงี้ยแหละนะครับผมต่อให้มีคนมารุมฆ่าคุณมันก็จะวิ่งกลับมาตรงนี้ นะครับผมง่ายๆ ไม่ยากนะ เออนี่คือวิธีทำให้บอทวิ่งกลับมาที่เดิมนะครับผม ต่อมานะครับ มีอะไรอีกครับผมระบบเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายเลยนะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งอ่ะสำหรับเกมนี้เนี่ยก็คือ สัตว์เลี้ยง เน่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 สัตว์เลี้ยงเนี่ยผมบอกเลยว่ายิ่งคุณมีเยอะๆเนี่ย มันจะยิ่งแบบ ยิ่งดีมากเลยอ่ะสัตว์เลี้ยงสัตว์ขี่เนี่ย มันจะเพิ่มพลังอ่ะ พลังลบให้คุณเนี่ยเยอะมากสกอร์รวมอ่ะใน พี วี พี อ่ะนะครับ เอาง่ายๆว่าเกมเนี่ยแม่งแทบจะต้องซื้อสัตว์เลี้ยงทุกตัว ต้องซื้อสัตว์ขี่ทุกตัวนะครับผม เออนั่นน่ะเมื่อกี้สัตว์เลี้ยงใช่ไหมเออ แล้วก็สัตว์ขี่แม่งอยู่ไหนวะเนี่ยอ่าเนี่ยพาหนะเนี่ย อย่างผมตอนเนี้ยผมก็มีเสือแล้วนะครับ มีม้ามีเสือ แล้วก็เดี๋ยวว่าจะจะจัดไอ้ม้าตัวนี้อยู่เหมือนกันนะครับ เราหาซื้อเอาในเกมได้ แต่ว่าเสือตัวนี้ไม่ได้นะ เสือตัวนี้ยังไงก็ต้องใช้ตำลึงตำลึงที่แบบเติมนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเรื่องตำลึงด้วยนะ อ่าอ่ะจบตรงนี้ไปก่อนนะ ก็คือตัวเนี้ยเราต้องเติมเท่านั้นนะครับ เราถึงจะได้ หรือไม่ก็ต้องใช้ตำลึงที่มันไม่ติดล็อกอะเท่านั้นถึงจะซื้อได้ แล้วก็เอาง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าคุณมีพาหนะเยอะๆเนี่ย มันจะทำให้คุณอะ เก่งขึ้นนะครับ แบบมหาศาลเลยนะครับผม แล้วก็สัตว์เลี้ยงมีเยอะเท่าไหร่ยิ่งโหด นะครับ เพราะว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันอัพดาวได้ มัน up level ได้ อันนี้ up level นะครับ อัพดาวก็คือตรงนี้ อย่างอินซีของผมตอนนี้มันสองดาวแล้วเต่าหนึ่งดาวเห็นไหม เออเล่น pattern ตามปกติในเกมแจกของมาเรื่อยๆนะครับ มันก็จะให้เราอัพได้นะครับผม ก็คร่าวๆนะครับ สัตว์เลี้ยงกับสัตว์ขี่สำคัญมาก ตีบวก นะครับ ถามว่าเราจะตีบวกยังไง ก็ตีตามปกติเลย ผมก็บวกมาเรื่อยๆบ้างๆบอตอนนี้ก็บวกสามสิบเจ็ดแล้วนะครับผม แล้วก็มันจะมีอยู่สามอย่างที่ผมอยากจะให้คุณเน้นก็คือ คุณควรจะเน้นอาวุธนะครับผม แล้วก็ไอ้ปลอกแขน แล้วก็กำไล เนี่ยสามอย่างเนี้ยนะครับผม มันบวกพลังโจมตีนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ เห็นป่ะ แต่พวกนี้จะเป็นป้องกันป้องกัน เห็นไหม อันนี้เป็นเลือดหลบ อันนี้เป็นป้องกันป้องกัน อันนี้โจมตี โจมตี โจมตี ตอนแรกมันสำคัญที่โจมตี เพราะว่าคุณต้องใช้ปิดมอน ดังนั้นถ้าคุณจะอัพอ่ะ คุณพยายามอัพสามชิ้นนี้ก่อนนะครับผม อ่า แน่นอนเหมือนกันนะครับ การอัพดาวเหมือนกันที่อาวุธเนี่ย คุณก็ต้องอัพพวกกำไลนะครับ อาวุธกำไลปลอกแขนก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาอัพไอ้พวกพลังป้องกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะ เออ ง่ายๆเลยนะครับ ต่อมาเรามาดูในโหมดอะไรอีกอะ เออ ถ้าผมข้ามอะไรไปก็ อภัยด้วยแล้วกัน อาวุธเทพนะครับ ระบบอาวุธเทพเนี่ย มันก็สามารถอัพดาวได้เรื่อยๆ จำไว้ว่าระบบอาวุธเทพเนี่ย มันก็สำคัญนะครับ ไอ้เจ้าของสิ่งนี้เนี่ย ถ้ามันมี drop ที่ไหนคุณรีบไปหามันมา เพราะว่ายิ่งมีเยอะๆเนี่ย มันยิ่งอัพพลังลบจากไออาวุธเทพเนี่ยได้นะครับ อัพดาวเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยในบอสที่มันให้ล่าเนี่ย ส่วนใหญ่อะมันจะมีไอเศษอาวุธเทพเนี่ยอยู่เยอะ นะครับ วิธีเข้าไปดูเหรอ เอ๊ผมก็ จำไม่ได้แล้วว่าอยู่ในทดสอบปะวะนี่ไง นี่ไงบอสเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกบอสเนี่ยเห็นไหม คุณใช้แบบไหนเนี่ยคุณก็ไปหาไปล่าเอานะครับเนี่ย บอสยี่สิบห้าเนี่ย drop เห็นป่ะ เออเวลาเกิดก็อยู่ตรงนี้ครับ refresh เวลามีเที่ยงหกสี่โมงหนึ่งทุ่มสี่ทุ่มนะครับเออเนี่ยมันจะเป็นเวลาคู่เห็นป่ะเนี่ยกดกดกดเนี่ยเห็นไหมคุณกดมาเนี่ยหนึ่งตัวเว้นตัวตัวเว้นตัวตัวเว้นตัวมันเป็นเวลาเดียวกันซึ่งเขาต้องการแบ่งให้แบบว่าสำหรับแบบสุลต่านที่ตีแรงกว่านี้ก็อาจจะไปฟาร์มอีกตัวหนึ่งหรือว่าคนที่แบบว่าของน้อยหน่อยก็จะมาฟาร์มตัวที่แบบว่าพลังน้อยๆหน่อยอ่ะก็ถือว่าแยกกันเป็นมาตรฐานนะครับเพราะว่า ไม่มีทางจะไปตีสองตัวได้อยู่แล้วเพราะว่ามันมันเกิดแบบมันเกิดพร้อมกันนะครับต่อมาบอสเลขคี่เนี่ยนะครับเห็นไหมก็จะ drop ของอีกแบบหนึ่งเห็นไหม เนี่ยบอสเลขคี่อันนี้ผมเรียกว่าบอสเลขคี่นะเออเห็นไหมไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นก็ ไปหาฟาร์มเอาแล้วกันนะครับก็แล้วแต่คนว่าชอบแบบไหนนะครับผมส่วนภารกิจรายวันผมแนะนำเลยว่าคุณจะต้องทำให้ครบนะครับสถานนะครับสถานฝึกฝนนะครับผม ศาลาเมคาม่วงนะครับผมสมบัติใต้ดินนะครับปกป้องภูเขาโมยุน เออแล้วก็อะไรเนี่ยอันนี้ผมยังไม่ได้ลงนะครับผมลงสี่อย่างนี้ได้นะตอนนี้นะเออที่เหลือมันยังไม่ปลดนะครับพยายามนะครับ คุณพยายามแบบ เก็บมันให้หมดอ่ะ เออพยายามเก็บให้หมดครับเพราะว่า มันสำคัญนะครับวิธีนะครับที่คุณจะดูว่าคุณจะต้องดูยังไงใช่ไหม เห็นป่ะตำลึงทองมันแจกจากอั่งเปาด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยตำลึงทองแบบล็อกนะครับคุณก็พยายามใช้ในส่วนของล็อกเดี๋ยวผมจะสอนวิธีใช้อ่ะเรามาดูกิจกรรมก่อน กิจกรรมนะครับเนี่ยมันมีกิจกรรมเยอะแยะเลยให้คุณทำนี่คือสิ่งที่ผมทำไปแล้วนะครับเห็นป่ะข้างล่างเนี่ยที่มันเขียนว่าสำเร็จแล้วเนี่ยเห็นไหม เนี่ยคือสิ่งที่คุณต้องทำทุกวันไปลงแป๊บเดียวครับมันจะมีแบบเดียวกับแบบตี้นะครับผมแล้วก็ตรงไหนที่มันเขียนข้างหน้าว่า อี เอ็กซ์ พี เนี่ยก็แปลว่าดันนั้นเนี่ยมันจะได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะเป็นพิเศษ นะครับผมเออส่วนที่เหลือก็จะเป็นได้ของ ได้นู่นได้นี่ได้หินได้เอามาอัพอะไรพวกนี้แหละครับเนี่ยพวกสมบัติใต้ดินได้ของได้ชุดทองชุดอะไรอย่างเงี้ยที่ผมใส่อยู่อะนะครับผม เออก็ได้มาจากดันพวกนี้แหละนะครับแล้วก็ดันแบบปาร์ตี้นะครับกับดันแบบเดี่ยวมีสองแบบนะครับพยายามเก็บให้หมดนะครับที่เหลือเนี่ยอันนี้ผมยังยังลงไม่ได้เพราะว่า มันเป็นดันของกิลนะครับหรือจะเรียกว่าพักนะครับผมก็คือเออนั่นแหละนะครับก็คือกิลนั่นแหละนะครับแต่ว่ามันเป็นแบบเกมจีนไงมันก็เรียกว่าพักนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็เรียบร้อยต่อมาวิธีการใช้ นะครับนี่คือร้านค้าครับเนี่ยถามว่าอะไรที่ควรจะซื้อบ้าง ผมก็แนะนำได้เลยว่าจากที่ผมลองเล่นมาเนี่ยนะครับสัตว์เลี้ยงกับสัตว์ขี่ นะครับสำคัญมากนะครับแฟชั่นเนี่ยเอาไว้ที่หลังเลย เพราะว่าเดี๋ยวคุณเลเวลสี่สิบเนี่ยมันจะมีทีเด็ดอยู่ที่ไอ้ตรงพาหนะเนี่ยมันสามารถเอาไป เพิ่มเอาง่ายๆมันสามารถเพิ่มพลังให้คุณเยอะมากนะครับ แล้วก็เนี่ยไอ้พวกปีกไก่สายลุงเนี่ยผมซื้อหมดแล้วนะครับเห็นไหมคุณสังเกตตำลึงข้างบน มีแบบล็อกกับแบบไม่ล็อก ดังนั้นคุณอย่าเอาตำลึงแบบไม่ล็อกมาใช้ตรงนี้นะ เว้นแต่ว่าคุณจะเป็นสุลต่านเงินเหลือ อ่า คุณก็เอาไปใช้ของคุณได้นะครับแล้วแต่คุณชอบนี่คุณเห็นตรงนี้ไหมร้านตำลึงร้านตำลึงเนี่ยอันเนี้ยจะเอาไว้สำหรับ เขาเรียกว่าเอ่อตำลึงสุลต่าน นะครับก็จะไม่ไอตำลึงที่ติดล็อกเนี่ยเนี่ยตำลังที่เอ่อทุยตำลังนะตำลึงที่แจกเนี่ยจากอั่งเปาเนี่ยไม่สามารถใช้ได้เพราะว่าเขาบอกชัดเจนว่า จะใช้ได้เฉพาะตำลึงที่ไม่ติดล็อกเท่านั้นเนี่ยเสือตัวเนี้ยเดี๋ยวผมก็จะเอาแต่เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเอาตอนไหนนะครับเดี๋ยวปล่อยไว้ก่อน ว่ามันมีแนวโน้มอะไรยังไงบ้างนะครับแต่ตำตำลึงแบบล็อกเนี่ยมันจะมีแจกในเกมอยู่เยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับส่วนคริสตัลเนี่ยก็แน่นอนครับไอ้แร่นี่แหละที่เราไปขุดนะครับ ก็อย่างที่บอกครับว่าเกมนี้มันเป็น play to earn ก็คือ NFT นะครับซึ่งมันก็อิงจากเหรียญของมันเองแล้วก็เอาไปแลกเป็น วีมิก นะครับ ดังนั้นก็แล้วแต่คนชอบคุณจะเล่นแบบไหนก็แล้วแต่คุณนะครับผม เออแต่ณตอนนี้เนี่ยผมก็บอกได้เท่านี้นะครับนี่ เห็นไหมได้ได้ทองมา ปึ๊บอ่ะได้คริสตัลมาอีกแล้วนะครับผมก็เอาไปแลกของได้นะครับแล้วก็มีในส่วนของกิล นะครับก็คือพักนะครับถามว่าจำเป็นต้องมีพักไหมก็จำเป็นเพราะว่าในพักเนี่ยมันจะมีพวก quest นะครับมันจะมีพวก quest รายวัน แล้วก็มีแต้มเห็นป่ะแต้มในกิลเนี่ยเอามาแลกของได้เนี่ยป่ะซึ่งผมก็มาแลกเรียบร้อยแล้วเศษอาวุธนะครับ เออนี่คือร้านค้าในกิลนะครับอันนี้ก็คือ quest quest guild ที่คุณต้องทำหก quest ทุกวันเนี่ยนะครับพยายามมาดูที่คนอื่นแชร์ก่อนเพราะว่าถ้าเป็นคลังภารกิจของเราเองเราอาจจะได้ quest อี เอ็กซ์ พี น้อยนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณได้ quest อี เอ็กซ์ พี เยอะให้คุณแชร์ไปให้เพื่อนก็คือเนี่ยข้อดีของการมีกิลก็คือพวก quest ห้าดาวเนี่ยคุณจะได้ทำ นะครับแล้วมันได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะคุณเห็นไหมล่ะเห็นป่ะดูเด็เห็นป่ะ เออแสนสี่อ่ะ ได้ quest หนึ่งดาวสองดาวสามดาวมันได้ อี เอ็กซ์ พี กันน้อยหนึ่งเออแล้วของก็ได้น้อย ดังนั้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นข้อดีของของ quest เอ่อของกิลก็คือพัก นะครับมันสามารถแชร์ภารกิจทำกันได้นะครับผมแล้วก็ในพักเนี่ยมันจะมีหอสวรรค์ด้วยนะครับเหมือนหอคอยอ่ะ นะครับมันเหมือนเหมือนเรียกว่าบอสกิลแล้วกันนะครับก็ลงไปแล้วก็ได้ของ นะครับเออมันจะเปิดได้นะครับ ก็ ประมาณนี้แล้วก็มีอีกระบบหนึ่งก็คือระบบเส้นทางการค้าเนี่ยแต่ว่าอันนี้เนี่ยนะครับมันต้องเข้าพักแปดชั่วโมงมันถึงจะส่งได้นะครับก็เหมือนกับว่าส่งของไปอีกเมืองนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออ นั่นแหละง่ายๆไม่มีอะไรยากมากมายที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ คร่าวๆผมว่าก็น่าจะเข้าใจแล้วก็น่าจะแบบว่า เห็นรูปธรรมกันมาแล้วนะครับผมนี่ก็คือของที่ผมใส่อยู่นะครับ ของทองที่ผมได้มาเนี่ยนะครับสามชิ้นเนี่ยนะครับอ่าไม่ใช่สองชิ้นนี้นะครับ ก็เนี่ย drop มาจากในในในดันเอาง่ายๆทุกชิ้นน่ะในดันมี drop หมดนะครับ แต่ว่าไออาวุธเนี่ยนะครับ กับอันเนี้ยผมเติมสามสิบห้าบาทเออแล้วก็ไปรับแพ็คเติมครั้งแรกมา ส่วนผมไม่มี ไอ ดี Register นะครับ ก็เล่นแบบเพียวๆเลยธรรมดา นี่เป็นตัวที่สามแล้ว เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมเล่นไปสองตัวแรกมันไม่เข้ามือมันไม่ชอบนะครับ ผมก็เลยเล่นตัวนี้เป็นตัวใหม่ ซึ่งที่ผม stream ไปน่ะ มันคนละตัวกับตัวนี้ แต่ผมเนี่ยตัวตัวเนี้ยเล่นใหม่นะครับผมก็ตามนี้ครับ ตอนนี้ก็เลเวลเท่านี้แล้วนะครับ โอเคนะครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมลืมบอกไปนะครับ สัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับ ที่มันให้คุณมาเนี่ย คุณสามารถเลือกใช้ออกมาได้นะครับ ก็แนะนำว่าให้เอาเหยี่ยวออกมาเก็บก่อน เพราะว่าเหยี่ยวเนี่ยโจมตีแรงนะครับ ค่อนข้างโจมตีแรง เออแต่ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าคุณยืนไม่ค่อยไหว เลือดคุณไหลเยอะให้คุณเอาเต่ามา เพราะว่าเต่าเนี่ยจะเป็นตัวฮิลนะครับผมง่ายๆเลยเต่าเป็นตัวฮิลนะครับ ก็ตามนี้ นะครับ เรียบร้อยแล้ว ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมก็ส่วนเวลาคุณจะเข้าไปขุดเนี่ยต้องยังไงเลเวลสามสิบห้าเข้าไปที่ map นั้นได้ครับส่วนถ้าเกิดว่าคุณจะทำเอาเป็นเหรียญได้เลยเนี่ยเอาง่ายๆเลยต้องเลเวลสี่สิบครับ ดังนั้นจำไว้ว่าเกมนี้ต้องรีบเลเวลสี่สิบนะครับ แต่บางคนที่เขาเล่นจริงๆเขาก็ไม่เอาแค่สี่สิบหรอกเขาก็ไปเรื่อยๆนะครับเออ ก็บางคนก็ยังไม่รีบขายเหรียญทำตัวเองให้โหดให้เก่งก่อน เพราะว่าเกมแนวนี้เนี่ยมันเป็นฟรี พี เค นะครับผมดังนั้นพวกอะไรอะไรหลายอย่างที่มันแบบว่าเป็นของดีๆอ่ะหรือว่าแร่แน่นอนมันต้องใช้กำลังข่มข่มเหงกันอยู่แล้วนะครับ ก็ของใครแรงกว่าก็ได้ไป ประมาณนี้นะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากไว้แล้วกันนะครับ NgorCH Channel แล้วก็อย่าลืมนะครับ สำหรับใคร ที่ชอบเติมเงินเกมนะครับ ยังไงผมฝากร้านเติมเกม RICHMAN SHOP ไว้ด้วย เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ จุ๊บจุ๊บบ๊ายบายจ้ะ